6 โมงแล้วครับตอนนี้ชุดของเอนดูโรนะครับวันนี้เราเข้าไปลุยผาตัด เราเข้าไปลุยตัวเพ้งนะครับวันนี้ เราลุยกันมาทั้งวันครับ เสร็จไปที่เรียบร้อย นี่คือบรรยากาศพี่น้องนะครับวันนี้ที่เราร่วมกันลุยกันวันนี้นะครับสุดมากๆมันมากๆทั้งเหนียวทั้งแฉะทั้งฮาครับวันนี้ เดี๋ยวรอรับชมดูคลิปวิดีโออีกหนึ่งครั้งนะครับ สุดยอดเลยสุดยอดเลยครับผมเดี๋ยวรอรับชมดูวิดีโออีกหนึ่งครั้งนะครับเราจะเอาลงไว้นะครับในเพจ นะครับสำหรับพี่น้องเยี่ยมมากคุณธนัท สุดๆครับเราถ่ายกันไว้ตรงนี้นะครับ เยี่ยม เยี่ยมเลย วันนี้นะครับเราอยู่ที่จุดชมวิว หน่วย ทับเบิกนะครับผมก็วันนี้เรามาขี่ไกลหน่อยวันนี้เรามาขี่ที่ จังหวัดอะไรนะครับเพชรบูรณ์ใช่ไหมครับ
เพชรบูรณ์
วันนี้เรามาขี่ที่เพชรบูรณ์เลยนะครับ มันโคตรโคตรครับเดี๋ยวรอดูคลิปวิดีโอแล้วก็บรรยากาศสุดๆโคตรมันเลยครับ อยากได้ความมันครับมาเชิญครับผม ตัวเพลงครับผาตัด คุณได้ความมันแน่นอนครับ สำหรับผมในรอบนี้นะครับต้อม กระชายดำนะครับแล้วก็ในนามของ TKD Enduro Thailand แล้วก็พี่น้องสายป่าทุกท่านนะครับผมบพครับผมจากกาญจนบุรีใช่ไหมครับผม
กาญจนบุรีครับ
จากกาญจนบุรีนะครับยินดีมากๆครับวันนี้ เกือบ30 กว่าชีวิตนะครับที่เราขี่เข้าไปได้ในใช่ไหมครับ เกือบไม่รอดเกือบไม่รอดครับแต่ผมก็ภูมิใจที่วันนี้นะครับผมได้ทำภารกิจของผมสำเร็จครับ พูดได้ไม่อายปากว่าผมไปมาแล้ว เห็นละไหนเอาหมอกเหรอดู เนี่ยขอดูหน่อยผมมาภูทับเบิก 3-4 รอบผมไม่เคยเจอสักทีไอ้หมอกใหญ่ๆเนี่ย มาดูเนี่ยเป็นไง
เราลงนี่ก็ลำบากหน่อยนะเนี่ย
โอ้แม่เจ้า
มันจะมาเป็นลูกๆสวยจะขาว
โอ้โหภูทับเบิก สุด
บอกไม่เลย นี่มัน
โอเค ได้
ผมมาเป็นม่านหมอก